มาดูกันว่าผมจะได้ไหม มาสิบห้าตัวแรกนะครับผม ไปดูกันนะครับผมได้ไหม กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers นะครับผมอ่ะคลิปนี้อัดเอาไว้ตอนสี่ทุ่มของเมื่อวานนี้นะครับผมอ่ะผมเอามาลงวันนี้นะครับผม วันอาทิตย์นะครับผมอ่ะ ผมจะมาสุ่มกาชาตัวนะครับผมตู้เพิ่มโอกาสใหม่ล่าสุดแล้วครับผมนี่นะครับผม ของตัวของโคนี่ ขออภัยครับผมตัวของแซลลี่กาลเวลานะครับผมอ่ะมาดูกันว่าผมจะได้ไหม มาสิบห้าตัวแรกนะครับผม ไปดูกันนะครับผมได้ไหม ผมนึกว่าตัวใหม่นะครับผมโอ้โหโอ้นี่ มาทำไมไม่รู้นะครับผม ไปกันต่อครับผมมาแล้วครับผมโอ้โหมูลช่างทำหมวกนะครับผมอ่ะ เดือนนี้ได้รีวิวแล้วนะครับผมตัวของมูลนะครับผมไปกันต่อนะครับผม ผมได้ข่าวว่าตัวของมันมีการข้ามระดับสองด้วยนะครับผม ใบระดับสองนะครับผมค่อนข้างที่จะลึกนะครับผมไปกันต่อนะครับผมโอ้โหบ่าวเลือดร้อนนะครับผม เดี๋ยวไปต่อที่ ไอ ดี ต่อไปนะครับผม เรามาต่อที่ ไอ ดี ถัดไปนะครับผม ไอ ดี นี้ก็มีตัวนะครับผม ผมมาลุ้นกันว่าผมจะได้แซลลี่กาลเวลาไหมนะครับผม ตะกี้ผมเพิ่งได้ตัวของเจ้ามูลนะครับผม ตอนนี้ผมก็อยากได้โคนี่กาลเวลานะครับผมมาครับผมมาไหม โอ้โห แซลลี่กาลเวลานะครับผมตะกี้ผมพูดโอ้โห ไม่อยากจะพูดเลยนะครับผมตัวเนี้ย ไม่อยากจะพูดเลยนะครับผมตัวเนี้ย อืม โอ้โหประธานเคสพิมพ์ ไปดูที่ ไอ ดี ต่อไปนะครับผม อ่ะผมลืมบอกไปนะครับผมอ่ะเข้าตอนนี้ ล็อกอินตารางของเดือน พฤษภาคมนะครับผมอ่ะ ถ้าเข้าตอนสี่ทุ่มนะครับผมจะได้หนึ่งวันนะครับผมอ่ะเมื่อกี้ผมลืมบอกนะครับผมตอนต้นคลิปอ่ะ มีอะไรใหม่นี่นะครับมีแพ็คของเดือนพฤศจิกายน ขออภัยครับผมเดือนพฤษภาคมนะครับผมพฤศจิกายนเขียนอะไรเนี่ย อ่าไปสุ่มกาชาตินะดีกว่านะครับผม ไปอยู่ที่ ไอ ดี Elsa นะครับผม ไปลุ้นกันว่าผมจะได้ตัวอะไรนะครับผมโอ้โห ไอ ดี นี้มีตั้งสี่สิบสามตัวนะครับผม อาจจะแบ่งเปิดก็ได้นะครับผม ตัวแรกครับผมเบาเลือดร้อน ไม่น่าเลยครับตัวที่สองเจมส์ลักเวทนะครับผมเป็นต่อครับผม เปิดหมดดีไหมอือน่าจะได้เปิดหมดนะครับผม แซลลี่มาร์คลุก ถ้าจำไม่ผิด ไอ ดี นี้มีแล้วนะครับผม Red Raptor แซลลี่นะครับผมโอ้โหเกลือมาก ไอ ดี นี้ โอ้นี่บินลูกโป่ง เดือนที่แล้วเนี่ยจะได้ตัวดีไปเยอะนะครับผมเดือนนี้ก็เลยต้องเกลือนะครับผมโอ้โหไม่ได้นะครับผม ไปดูกันที่ ไอ ดี ถัดไปเลยครับผม มาลุยกันต่อที่ ไอ ดี ต่อไปนะครับผม ไอ ดี นี้น่าจะมีตัวเหลืออยู่พอประมาณนะครับผม ไอ ดี โทวะนะครับผม ไอ ดี นี้ มาลุ้นกันว่าผมได้ตัวอะไรนะครับผม อ่ะ มาดูกันว่าผมจะได้ตัวอะไรจะเกลือเหมือน ไอ ดี ตะกี้ไหมสี่สิบตัวไม่ได้อะไรเลย มามามาไหมอืมตัวอะไรเนี่ยบาวอมยิ้ม ตัวเกลือนะครับผม พีร้อยแน่นอนโอ้โหตัวนี้ พีร้อยครับผม ย่อยทิ้ง มาไหมครับโอ้โหตัวนี้ก็ย่อยทิ้งนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปดูที่ ไอ ดี ถัดไปนะครับผม มาคุยกันต่อที่ ไอ ดี นี้เลยนะครับผมอ่ะ ผมไม่รู้ว่าชื่อ ไอ ดี อะไรดีนะครับผมเพิ่งสมัครมานะครับผมใหม่ๆสดๆเลย อ่ะ ไอ ดี นี้มีกี่ตัวนะครับผม ไอ ดี นี้มียี่สิบเอ็ดตัวนะครับผมไปดูกันเลยว่าผมจะได้ตัวอะไรมาไหมแซลลี่แซลลี่ขอเถอะแซลลี่แซลลี่โอ้โหบาวตัวตลก ถ้าถามว่าใช้ดีไหมใช้ดีนะครับผมอ่ะ ลีกมาสเตอร์ผมยังเห็นบางทีมใช้อยู่นะครับผมตัวของบาวตัวตลกนะครับผมไปดูกันต่อครับผมอืม ผมก็นึกว่าตัวใหม่นะครับผมไปกันต่อครับผม โอ้โหพี่โก้ริมหาด ไม่เอาไม่เอาเอาตัวใหม่อือเลียวนาดตัวไม้เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะใหม่ไหมล่ะ อ่า หากใครที่รับชมมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่อง isunfunny ด้วยนะครับผม ลาไปก่อน สวัสดีครับ